G'day guys and gals. The pump action shotgun and the F X P C P Swedish air rifle, hugely accurate. thirty metres, it'll punch through a quarter of an inch of steel almost. Take about ten pellets, but it'll get through it.
สวัสดีค่ะทุกท่าน สุภาลักษณ์และลุงจร เมื่อเช้าวานค่ะ หลังจากที่ลุงเหลือทำงานลุงจรก็เลยรีแลกซ์นิดหน่อยด้วยการช่วยตรวจสอบของ เอฟ เอ็กซ์ ให้กับสุภาลักษณ์ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ลุงจรก็พยายามที่จะปรับให้มันสมดุล ตอนนี้ก็มาเกี่ยวกับ F เอฟ เอ็กซ์ ให้มันสมดุลค่ะ ก็อย่างว่าค่ะ ต้องกั้นหายใจแล้วก็ยิงออกไป เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ไอ้ target มันจะ move วิ่งอยู่ตลอด มันจะเลื่อนอยู่ตลอดเลยค่ะ ก็ต้องทำให้มันเสถียรมากที่สุด คือกั้นลมหายใจเท่าได้นานเท่าไหร่ก็จะเสถียรมากเท่านั้น ก็รู้สึกว่าจะลำบากนิดหน่อยค่ะ เขาพยายามทดสอบให้ค่ะ สุภาลักษณ์ก็ดูว่าแกทำยังไง ทดสอบไปอยู่หลายนัดอยู่ค่ะ ต้องใช้ความเงียบแล้วก็ความตั้งใจค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ค่ะ สุภลักษณ์ก็ขี่ เอ ที วี ไปร่วมแสดงความเสียใจกับเพื่อนบ้านค่ะ สามีเขาเสียค่ะ ก็ไปช่วยร่วมทำบุญกับเขาค่ะ เขาก็เป็นคนต่างชาติค่ะ เป็นชาวเยอรมันค่ะ มาอยู่เมืองไทยได้เกือบจะยี่สิบปีแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ อันนี้ตอนขากลับก็เลยแวะช็อต scenery ที่สวยๆมาให้ดูค่ะ นะคะ สุภลักษณ์ขับ เอ ที วี ไปเมื่อเช้าค่ะ อันนั้นคือภาพวิวแถวบ้านค่ะ ก็ไปแสดงความเสียใจกับเพื่อนบ้านนะคะ มีเขาเสีย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสุภลักษณ์และลุงจรค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
Thanks for the subscriptions, guys. Take care. Bye.